คนญี่ปุ่นหลังจากที่เกี่ยวข้าวเสร็จเขาก็จะที่ชาวนาต้องไปแจ้งหน่วยดับเพลิงก่อนก็เพื่อฤดูร้อนของญี่ปุ่นอากาศอบอุ่นของญี่ปุ่นเนี่ยพริกสวยๆ
พริกสวย
รถพรวนดินรถทำแปลงผักนะรถเกี่ยวข้าวขนาดเล็กนะคะ เริ่มมีหัวแล้ว ต้องขออนุญาตแม่ย่าก่อนถึงจะเก็บได้ค่ะ ตอนนี้ที่ญี่ปุ่นก็เริ่มหนาวแล้วนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้า ลมค่อนข้างแรงค่ะ สวัสดีจากประเทศญี่ปุ่นค่ะทุกคน ตอนนี้ญี่ปุ่นก็หนาวแล้วนะคะ อุณหภูมิวันนี้ตอนนี้อยู่ที่ สิบห้า องศาค่ะ ลมหนาวมาแล้วค่ะทุกคนแปลงนาที่ชาวนาคนญี่ปุ่นเกี่ยวข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่ก็เป็น
คนญี่ปุ่นหลังจากที่เกี่ยวข้าวเสร็จเขาก็จะเผาตอฟางนะคะ แต่ก็มีบางคนที่ไม่เผาก็มีค่ะ ก็จะมีวิธีขั้นตอนการทำแตกต่างแตกต่างกันไป แต่หลังจากนั้นเขาก็จะไถกลบฟางค่ะ ไถกลบตอฟางเพื่อเป็นปุ๋ยบำรุงดินไว้ในปีถัดไปค่ะ แต่ก่อนที่ชาวนาเขาจะเผาตอฟางเนี่ย เขาจะต้องไปแจ้งที่หน่วยดับเพลิงก่อนนะคะว่าเนี่ยฉันจะเผาตอฟางนะ ถึงจะเผาได้ค่ะ ที่ชาวนาต้องไปแจ้งหน่วยดับเพลิงก่อนก็เพื่อป้องกันเหตุฉุกเฉินนะคะ เผื่อระหว่างที่เผาตอฟางไปเนี่ย เกิดไฟลุกลามไปเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็จะได้รู้พิกัดเร็วค่ะว่าตรงไหน เขาก็จะได้มารักษาความปลอดภัยช่วยได้ทันค่ะ และการไถกลบฟางหลังจากที่เก็บเกี่ยวข้าว เก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จแล้ว ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะของการทำนาค่ะ แล้วก็พักดินไว้ค่ะ เพราะว่าเป็นช่วงหน้าหนาวนะคะ แล้วก็จะเริ่มลงทำนาอีกทีหนึ่งตอนเดือนเมษาปีหน้าค่ะทุกคน นี่ก็เป็นแปลงนาที่ไถกบฟางเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าหนาวนี้ก็ชาวนาญี่ปุ่นก็จะไม่ไม่สามารถทำอะไรได้นะคะ เกี่ยวกับการเกษตร เพราะว่าอากาศที่หนาวมาก พืชผักสวนครัว ต้นไม้ใบหญ้านี้เขาก็จะไม่เจริญเติบโตนะคะ หนาวค่ะ ก็ไม่สามารถทำการเกษตรได้ ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีฤดูหนาวที่ยาวนานนะคะ อุณหภูมิที่อบอุ่น อุณหภูมิร้อนที่สามารถทำการเกษตรได้ก็คือช่วงเดือนเมษาจนถึงเดือนตุลาคมเท่านั้นค่ะ ฤดูร้อนของญี่ปุ่น อากาศอบอุ่นของญี่ปุ่นเนี่ยก็จะเป็นช่วงระยะเวลาอันสั้นนะคะ ตอนนี้ลมแรงมากเลยนะคะ เสียงอาจจะไม่ค่อยชัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีเสียงลมเยอะกว่า ก็ต้องขออภัยทุกๆคนด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอัปเดตสภาพอากาศทางญี่ปุ่นให้ดูค่ะว่า หลังจากที่ชาวนาทำนาเสร็จแล้ว สภาพดินฟ้าอากาศที่ญี่ปุ่นเป็นยังไงค่ะทุกคน ผักที่คนญี่ปุ่นนิยมปลูกในหน้าหนาวก็จะเป็นแครอท หัวไชเท้า อันนี้ก็จะเป็นผักกาดขาวนะคะ แปลงผักกาดขาวค่ะ แล้วก็มีผักสลัดและกวางตุ้งด้วยค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นสวนผักเล็กๆของชาวบ้านที่นี่นะคะ ใช้น้ำจากลำคลองค่ะ ไม่มีเครื่องช่วยสูบน้ำขึ้นมานะคะ ก็จะใช้นี่ค่ะทุกคน ตักน้ำจากบ่อขึ้นมาลดค่ะ สวัสดีค่ะโยชิคุงสวัสดีครับวะ
ทาติกะ
โยชิคุงกำลังเก็บอยู่นะคะ อันนี้เป็นพริกจินดาไทย ตอนนี้ก็หนาวแล้วค่ะ พริกก็เริ่ม จะสุกแล้ว เริ่มสุกแล้วค่ะ เก็บเขียวไปด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันหนาวแล้ว เขาก็จะไม่แดงแล้วค่ะ ก็จะเริ่ม อันนี้ก็มาเก็บทุกอาทิตย์นะคะ เพราะว่ามาทยอยเก็บค่ะ เดี๋ยวพอ พอหนาวมากๆแล้วพริกก็จะเฉาตายนะคะ ต้องมาเก็บไปแช่ช่องแข็งไว้ก่อน ไปแช่ช่องฟิตไว้ปลูกไว้ประมาณ สี่ห้าต้น กระจุกนี้ละค่ะ แต่ว่าได้กินแบบออกดกมาก พริกออกดกมากเลย เดี๋ยวดูนะคะ ตอนนี้ก็เก็บ เก็บได้ประมาณนี้แล้ว นี่เป็นต้นกระเทียมค่ะ ต้นกระเทียมแม่ย่าปลูกไว้ เป็นผักหน้าหนาวนะคะ ช่วงหน้าหนาวคนญี่ปุ่นก็จะปลูกผักกระเทียม ต้นกระเทียมค่ะ ผักชำได้สองอาทิตย์แล้วค่ะ สองอาทิตย์ก็โตประมาณนี้ค่ะทุกคนนี่เป็นต้นกระเทียมสองอาทิตย์โตขนาดนี้แล้วค่ะ ต้นพริกนี่ก็ตั้งแต่เดือนพฤษภานะคะ ตอนนี้พฤศจิกาแล้ว พริกก็ยังออกลูกดกอยู่เลยค่ะ พริกหยวกนะคะ ปลูกพร้อมกันกับพริกไทยจินดาเมื่อกี้ค่ะ ตอนนี้ก็ยังมีลูกอยู่ค่ะ แต่ว่าใบก็เริ่มเหี่ยวเฉาแล้วนะคะทุกคน เพราะว่าอากาศมันหนาว เนี่ยค่ะ ใบเริ่มเหี่ยวเฉาแล้ว ว่ากลางคืนนี้อากาศจะหนาวมาก พอตอนเช้าพริกก็ใบพริกก็จะเริ่มเหี่ยวเฉาค่ะ ตายแล้ว <laughs> เจ้าชิคุงเหยียบต้นกระเทียมแม่ย่าแล้ว จะโดนบ่นไหมเนี่ย นี่ก็เป็นมะเขือยาวนี่ก็เริ่มพอเริ่มหนาวแล้วเขาก็จะไม่โตแล้วค่ะ ลูกก็จะประมาณนี้ ใบก็เริ่มเหี่ยวเฉาแล้วค่ะทุกคน ส่วนนี้ก็เป็นต้นมันฝรั่งค่ะ มันฝรั่ง อันนี้เป็นกวางตุ้งนะคะ ผักหน้าหนาวค่ะ พอถึงเดือนพฤศจิกาเนี่ยคนญี่ปุ่นก็จะเริ่มปลูกผักหน้าหนาวก็จะเป็น นี่มีกวางตุ้งด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็น ต้นหอม น่าจะเป็นหอมหัวใหญ่ค่ะ ส่วนนี้เป็นผักกาดขาวนะคะ ผักกาดขาวไร้สารพิษ มีตั๊กแตนด้วย มีแมงด้วยค่ะ นี่ตั๊กแตนหรือเปล่า ผักปลอดสารพิษนะคะ ก็จะเป็นแมงกินใบผัก กำลังแตกยอดนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นต้นหัวไชเท้าค่ะทุกคน ต้นหัวไชเท้าค่ะ เดี๋ยวมาดู ออก หัวออกหัวหรือยัง อุ้ยออกหัวแล้วค่ะ นี่ เริ่มมีหัวแล้ว หัวไชเท้าเริ่มออกแล้ว ส่วนนี้ก็ผักกวางตุ้งเหมือนกันค่ะ ผักปลอดสารพิษนะคะ เนี่ยสังเกตดูใบก็ได้ค่ะ ใบนี่คือแบบรอยแมง <laughs> แมลงกินนะคะ นี่ไง ตัวกินผัก กำลังกินผักอยู่เลย อร่อยไหม เจ้าหนอนน้อย แบ่งให้หนอนกินด้วยค่ะ <laughs> ส่วนนี้เป็นต้นบรอกโคลีนะคะ ตอนนี้มีแต่ยอดมีแต่ใบค่ะ รอให้ออกดอกก่อนนะคะ ก็จะได้กินหน้าหนาวพอดี ดอกเขาจะเริ่มออกจากตรง ยอดนี้แหละ ออกจากตรงนี้ละค่ะ กลางนี่แหละ บรอกโคลี บรอกโคลีก็จะปลูกแค่นี้ค่ะ นี่หย่อมนี้แค่นี้เอง ผักกวางตุ้ง ผักปลอดสารพิษ นี่แถวนี้ค่ะ มาดูแปลงนี้ค่ะ อันนี้ภาษาญี่ปุ่นเรียกโฮเรนโซนะคะ ผักป่วยเล้งค่ะทุกคน ผักป่วยเล้งหรือผักโขมนั่นเอง อร่อยนะคะ ผักเนี้ยมี มีสองสายพันธุ์ อันนี้ ใบเขาก็จะเป็นแฉกๆ เนี่ยใบเขาก็จะเป็น แฉกๆอย่างเงี้ยค่ะ ปวยเล้งพันธุ์นี้ แล้วก็อีกพันธุ์หนึ่งก็เป็น ใบแบบนี้ค่ะ ใบเขาก็จะเป็นแบบ กลมๆไม่มีแฉกนะคะ ปวยเล้ง พันธุ์นี้ อร่อยค่ะ ผักปวยเล้ง ภาษาญี่ปุ่นเรียกโฮเรนโซ ผักโขมนั่นเอง ผักหน้าหนาวค่ะ ว้าว นี่ค่ะ ผักกาดขาว แปลงนี้ก็ปลูกก่อนเพื่อนนะคะ เริ่มเป็นหัวแล้วค่ะ เนี่ย เริ่มเป็นหัวแล้ว นี่ค่ะ เขาก็จะเป็นหัวให้แล้วค่ะทุกคน เป็นหัว เป็นหัวให้แล้ว หลังจากที่เริ่มเป็นหัวแล้วเนี่ย เขาก็จะเอาเชือกมามัด มัดไว้เป็นกอ เป็นกอ เป็นหัว เป็นหัวไว้นะคะ เนี่ยก็จะเอา เอาเชือกมามัด รวบไว้ ให้เขาเป็นหัวที่สวยค่ะ เนี่ยเขาก็จะเอาเชือกมามัด มัดใบมัดอะไรให้เป็นกอไว้ค่ะ เป็นหัว น่าจะกินได้ถึงเดือนกุมภาค่ะ ช่วงหิมะตกเนี่ย เขาก็ยังเป็นกอให้อยู่ค่ะ เขาก็ยังไม่ตายนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นต้นหอมนะคะ กำลังงามเลยค่ะ นี่คือผักที่คนญี่ปุ่นชอบปลูกในหน้าหนาวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นหอม ผักกาดขาว หัวไชเท้า ปวยเล้ง แล้วก็บรอกโคลีค่ะ มีกวางตุ้งด้วยค่ะ ที่นิยมปลูกในหน้าหนาว มีส้มด้วยค่ะทุกคน ส้มลูกโตๆงามๆเลย ส้มสุกแล้วค่ะ รสชาติอร่อยด้วยนะคะ แต่ยังไม่กล้าเก็บค่ะ เดี๋ยว ต้องขออนุญาตแม่ย่าก่อน ถึงจะเก็บได้ค่ะ <laughs> พอหน้าหนาวนี่พริกหยวกก็เริ่มหล่นแล้วนะคะทุกคน นี่ค่ะ หล่นแล้ว พริกแดงก็หล่นของเขาเอง อันนี้ก็เพิ่งหว่านได้ อาทิตย์สองอาทิตย์นะคะ ผักปวยเล้งค่ะ กำลังโตเลย นี่ก็เป็นบรรยากาศสวนผักแม่ย่าค่ะ ในช่วงหน้าหนาว ผักก็จะ ประมาณนี้ค่ะ ช่วงหน้าหนาวก็จะปลูกผักประมาณนี้ค่ะ ไม่ปลูกได้ไม่หลายอย่างนะคะ เก็บพริก
เก็บปี
พริกจินดา
พริกกินนา
พริกสวยๆ
พริกสวย
พริกเม็ดงามๆ
พริกแดงคุณนา
อันนี้ก็เป็นที่เก็บเครื่องมือการเกษตรของแม่ย่านะคะ น่าจะเป็นรถไถค่ะ เอาผ้าคลุมไว้อย่างดี อันนี้ฟางข้าว เอาไว้ เอามาไว้คลุมแปลงผักนะคะ ฟางข้าว อ๋อ ส่วนนี้ก็จะเป็นรถพรวนดิน รถทำแปลงผักนะคะ ว้าว นี่ จะต่อ นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้รถพรวนดิน รถทำแปลงผักนะคะ พรวนดินทำแปลงผักสวยๆได้สบายๆเลยค่ะ บรุนบรุนบรุน <laughs> ส่วนทางนี้ก็จะเป็นรถเกี่ยวข้าวค่ะทุกคน รถเกี่ยวข้าวขนาดเล็กนะคะ <laughs> เอาผ้าคลุมไว้เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว อันนี้ก็เป็นรถเกี่ยวข้าวอีกแบบหนึ่งค่ะ คันเล็ก แต่ว่ามองไม่เห็น <laughs> ผ้าคลุมไว้หมด เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นที่สำหรับเก็บอุปกรณ์ เครื่องมือทำนาทำสวนของพ่อปู่แม่ย่านะคะ ก็เป็นสวนผักเล็กๆของแม่ย่า พ่อปู่แม่ย่าค่ะ ปลูกไว้กินเฉพาะในครอบครัวนะคะ ผักปลอดสารพิษค่ะ ขอบคุณครับ
ครับ
ที่มา
ที่มา
รับชม
รับชม
คลิป
ทิป
ขอบคุณมาก
ขอบคุณแม่
สำหรับ
สำหรับ
การรับชม
การรับต้อง
นะครับ
นะครับ
สำหรับคลิปนี้ก็เอาบรรยากาศมาฝากไว้ประมาณนี้ก่อนนะคะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวแก้มบุ๋มด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย